เรามาเช็คในส่วนของสภาพอากาศกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรนะครับ ก็ถือว่าเป็นเช้าวันศุกร์ที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ในส่วนของลักษณะสภาพอากาศโดยทั่วไปนะครับ ในส่วนของในช่วงเช้าวันนี้หย่อมความกดอากาศสูงนะครับ หรือว่ามวลอากาศเย็นอีกระลอกหนึ่งเริ่มที่แผ่ลงมาปกคลุมในส่วนของประเทศไทยตอนบนนะครับ ภาคเหนือภาคอีสานและก็ภาคกลางบางส่วนนะครับ ลักษณะเช่นนี้ทำให้ในโซนของภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางบางพื้นที่เริ่มที่จะมีอุณหภูมิหนาวนะครับ โดยเฉพาะภาคเหนือและภาคอีสานอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสอง องศาในช่วงเช้านี้นะครับ ในขณะเดียวกันลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมมีกำลังปานกลางนะครับ ที่พัดเอาในส่วนของอากาศหนาวเข้ามานะครับ มาปกคลุมในส่วนตอนบนของประเทศ ส่วนตอนล่างนะครับ ในโซนภาคใต้นะครับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือมีกำลังปานกลางพัดปกคลุมในส่วนของอ่าวไทยภาคใต้และก็ทะเลอันดามันนะครับ ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคใต้ยังคงมีฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับ โดยเฉพาะในโซนทางด้านภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย ในขณะเดียวกันในโซนภาคเหนือนะครับ ก็มีกระแสลมตะวันตกนะครับ จากเมียนมาที่ตีเข้ามาในส่วนของภาคเหนือของประเทศไทยตอนบนนะครับ ภาคเหนือตอนบนของประเทศไทย ส่งผลทำให้ตอนบนของประเทศนะครับ ด้านภาคเหนือเนี่ยมีทั้งฝนและก็หนาวในช่วงนี้นะครับ โดยเฉพาะตั้งแต่เมื่อคืนนี้หลายพื้นที่ก็มีฝนตกหนักต่อเนื่องแถวเชียงรายเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนบางส่วนนะครับ วันนี้ก็ยังคงมีโอกาสที่เกิดฝนได้เช่นเดิมนะครับ ในช่วงวันนี้ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในโซนของ ภาคเหนือนะครับ ถือว่าเป็นความแปรปรวนของอากาศนะครับ ในโซนภาคเหนือที่มีโอกาสที่จะเกิดฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และที่สำคัญก็คือช่วงนี้อากาศหนาวครับ ลม หย่อมความกดอากาศสูงเริ่มที่จะแผ่ลงมานะครับ ถ้าดูจากในส่วนของแผนที่ทางอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยานี่นะครับ จะเห็นนะครับ ในส่วนของหย่อมความกดอากาศต่ำเริ่มที่จะ ถอยร่นลงมานะครับ ตัวหย่อมตัว H หรือความกดอากาศสูงค่อยๆแผ่ลงมานี่นะครับ แผ่ลงมาจากในโซนทางด้านตอนบนนะครับ ตอนนี้เข้ามาปกคลุมในโซนของภาคเหนือภาคอีสานนะครับ ตอนบนส่งผลให้เช้านี้ท่านผู้ชมหลายๆท่านตื่นมาก็จะรู้สึกอากาศเย็นแต่ ภาคเหนือก็มีกระแสลมตะวันตกนะครับตีเข้ามาด้วยนะครับทำให้มีในส่วนทั้งฝนและหนาวส่วนภาคใต้นี่ยังคงมีในส่วนของหย่อมความกดอากาศต่ำบางพื้นที่ปกคลุมอยู่แล้วก็มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดคลุมก็ส่งผลทำให้ในโซนทางด้าน ภาคใต้มีฝนนะครับ โดยเฉพาะในโซนภาคใต้ฝั่ง อ่าวไทยนะครับฝั่งตะวันออกเดี๋ยวเรามาเช็คในส่วนของโมเดลฝนในช่วงเช้านี้นะครับท่านผู้ชมเป็นข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับ เช้านี้ในโซนทางด้านภาคใต้ตอนล่างยังมีฝนนะครับ โดยเฉพาะแถวนี้นะครับ แถวนครศรีธรรมราชนะครับ นครศรีธรรมราชสงขลาบางส่วนนะครับชะอวดนครศรีธรรมราชพัทลุงนี่นะครับมีมีกลุ่มฝนในช่วงเช้านี้นะครับ มีกลุ่มฝนตกต่อเนื่อง แล้วก็ในโซนภาคเหนือตอนบนเชียงรายเมื่อเช้านี้นะครับดึกๆที่ก็มีฝนตกนะครับ เชียงรายกับเชียงใหม่ฝนเพิ่งหายไปนะครับ ในช่วงวันในช่วงเช้านี้นะครับ เดี๋ยวดูสายๆนะครับ ดูช่วงสายๆในโซนภาคใต้นะครับ ยังมีโอกาสเกิดฝนตกนะครับ ในโซนภาคใต้แถวนครศรีธรรมราชนะครับ นครศรีธรรมราชพัทลุงหาดใหญ่โซนนี้แล้วก็ชุมพรหลังสวนบางสะพานบางสะพานน้อยมีโอกาสเกิดฝนนะครับส่วนภาคเหนือก็เช่นกันนะครับกระแสลมตะวันตกส่งผลทำให้ภาคเหนือตอนบนแถวแม่ฮ่องสอนแถวเชียงใหม่แถวเชียงรายแถวตากมีโอกาสเกิดฝนตกนะครับในช่วง ช่วงสายๆนะครับเดี๋ยวไปดูเที่ยงนะครับประมาณโมเดลประมาณเที่ยงนะครับก็จะ ให้เห็นนะครับว่าในช่วงเที่ยงนี้นะประมาณบ่ายนะบ่ายโมง บ่ายโมงนี้นะครับเที่ยงก็ทางด้านตอนบนนะครับมีโอกาสเกิดฝนนะครับเชียงใหม่เชียงรายนะครับแม่ฮ่องสอนนะมีโอกาสเกิดฝนต่อเนื่องนะครับเป็นกลุ่มฝนที่จะเห็นว่ามีกระแสลมตะวันตกนะครับตะวันตกเฉียงเหนือที่พัดเข้ามาพัดสอดเข้ามานะครับทำให้ในโซนนี้นะครับมีความแปรปรวนของอากาศสูงนะครับในโซนภาคเหนือนะครับยัง ท่านผู้ชมที่อยู่โซนนี้ต้องเฝ้าระวังรักษาสุขภาพนะครับแถวเชียงใหม่เชียงราย แม่ฮ่องสอนนะครับมีโอกาสเกิดความแปรปรวนของอากาศในโซนภาคใต้ก็ยังมีโอกาสเกิดฝนต่อเนื่องนะครับสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชนะครับบางสะพานบางสะพานน้อยประจวบคีรีขันธ์ส่วนตอนบนของประเทศด้านตะวันออกนี่อากาศเย็นนะครับอุณหภูมิลดลงนะครับหนึ่งถึง อุณหภูมิลดลงต่อเนื่องนะครับ หนึ่งถึงสอง องศาพอช่วงบ่ายนี่นะครับช่วงบ่ายประมาณบ่ายสอง สิบสี่นาฬิกานะครับแถวเชียงใหม่แถวอมก๋อยเชียงใหม่ขุนยวมแม่ฮ่องสอนแม่เสรียงงาวเชียงรายปัวน่าน โซนนี้นะครับก็เฝ้าระวังความแปรปรวนของอากาศสูงนะครับยังคงมีโอกาสเกิดฝนตกหนักแล้วก็ภาคใต้แถวสุราษฎร์ธานีตะกั่วป่านครศรีธรรมราชนะครับมีโอกาสเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับในช่วง บ่ายนี้นะครับแล้วก็ถ้าไปดูในช่วงหัวค่ำนะครับประมาณสี่โมงเย็นนี้นะครับในโซนทางด้านภาคเหนือตอนบนยังต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักนะครับ มีกระแสลมตะวันตกนะครับตีเข้ามานะครับก็ อากาศแปรปรวนสูงนะครับมีทั้งอากาศหนาวอากาศ มีทั้งอากาศหนาวแล้วก็ทั้งฝนมาปะทะกันนะครับในช่วงตอนนี้ภาคเหนือตอนบนส่วนภาคใต้ก็ แถวสุราษฎร์ธานีนะครับนครศรีธรรมราชมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับในช่วงวันนี้ยังคงต้องเฝ้าระวังส่วน แถวอีสานนะครับกลางอากาศอุณหภูมิก็จะลดลงนะครับอุณหภูมิจะลดลงเดี๋ยวไปดูช่วงประมาณหัวค่ำวันนี้นะครับหกโมงเย็นนี้นะครับภาคเหนือยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ ฝนในโซนภาคเหนือตอนบนสามจังหวัดนี้นะครับเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนเชียงรายแล้วก็จังหวัดที่ใกล้เคียงนะครับ ก็ยังคงต้องเฝ้าระวังในส่วนของฝนตกหนักในช่วงวันนี้นะครับ พอช่วงประมาณสามทุ่มนะครับก็จะเริ่มหายไปแล้วฝนนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงบ่ายถึงค่ำนี้ก็น่าจะจะอาจจะเยอะหน่อยนะครับในส่วนของกลุ่มฝนนะครับ แล้วก็เมื่อมาดูการคาดการณ์พยากรณ์อากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาวันนี้นะครับ ภาคเหนือนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนเยอะนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ถือว่าค่อนข้างจะเยอะนะครับในช่วงนี้นะครับถ้าเป็นหน้านี้ถ้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่าเยอะนะครับเป็นฝนที่หลงฤดูมาไม่ใช่ฝนหน้าฝนนะครับ ภาคเหนือนะครับอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส ฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ เน้นจังหวัดต่อไปนี้แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาและน่านนะครับต้องเฝ้าระวังต่อเนื่องนะภาคเหนือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาและน่านนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงนะครับ อุณหภูมิเดี๋ยวย้อนไปนิดนึงนะครับภาคเหนือนะครับอุณหภูมิยอดดอยต่ำสุด แปดถึงสิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ อุณหภูมิพื้นที่ราบนะครับต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียสนะครับสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสภาคเหนือนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงนะมีลมกระโชกแรงในโซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสนะครับเตรียมรับมืออากาศหนาวนะครับ สำหรับอุณหภูมิเช้านี้อุณหภูมิต่ำสุด สิบหกถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสนะครับยอดภูอุณหภูมิต่ำสุด สิบสองถึงสิบห้า องศาเซลเซียสนะครับในโซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางอากาศเย็นในตอนเช้ามีลมแรงนะครับอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อยนะครับ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้มีเมฆบางส่วนมีลมแรงนะครับอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อยต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสนะครับในส่วนของกทมและปริมณฑลนะครับซึ่งประกอบไปด้วยสมุทรปราการกรุงเทพนนทบุรีและปทุมธานีนะครับ ภาคตะวันออกนะครับอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงนะครับอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อย อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสนะครับคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ ในส่วนของภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับภาคใต้ฝั่งอันดามัน คลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรนะครับบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรในส่วนของลักษณะอากาศนะครับฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เน้นจังหวัดต่อไปนี้นะครับพังงาภูเก็ตกระบี่และตรังนะครับพังงาภูเก็ตกระบี่และตรังอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับในส่วนของภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับ ต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า สูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับ ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับโดยมีฝนตกหนักบางแห่งเน้นจังหวัดต่อไปนี้นะครับสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสนะครับ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ในส่วนของคลื่นนะครับ นครศรีธรรมราชขึ้นมาคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับสงขลาลงไปคลื่นสูงประมาณสองเมตรนะครับ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรนะครับนี่คือลักษณะสภาพอากาศโดยทั่วไป ที่น่าจับตาก็คือในโซนภาคเหนือนะครับเหนือกับเหนือกับใต้นี่ฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากันเลยนะครับใต้นี่ไม่แปลกนะครับแต่ในโซนภาคเหนือนี่ถือว่าเป็นความแปรปรวนของอากาศนะครับเนื่องจากว่าอากาศจะหนาวแล้วก็มีฝนนะครับส่วนภาคใต้อากาศไม่หนาวแต่มีฝนนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เท่ากันในช่วงวันนี้นะครับแล้วก็ถ้าไปดูในส่วนที่กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักวันนี้นะครับในช่วงวันนี้ก็ เป็นโซนจังหวัดทางด้านภาคใต้ตอนล่างนะครับตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงมานะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนฝนตกหนักนะครับเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยสีเหลืองนะครับที่ต้องเฝ้าระวังนะครับเสี่ยงภัยฝนตกหนักสีเหลืองนะครับก็ประกอบไปด้วยสุราษฎร์ธานีนะครับสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสนะครับ สงขลาปัตตานียะลานราธิวาส พัทลุงนครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีนะครับ นี่คือในโซนพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักในช่วงวันนี้ที่ต้องเฝ้าระวังในโซนภาคใต้นะครับ ก็เป็นในส่วนของแนวโน้มฝนนะครับถ้าดูปริมาณฝนสะสมนิดนึงนะครับในช่วงวันนี้นะครับ ปริมาณคาดการณ์ฝนสะสมนะครับก็จะเห็นว่าแถวตอนบนของประเทศนะครับภาคเหนือตอนบนแถวเชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนนะครับแล้วก็ตากบางส่วนเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดฝนสะสมเยอะนะครับสามวันนะครับนี่นะครับ แล้วก็ในโซนภาคใต้นะครับ ภาคใต้ก็ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงมาจนถึงยะลานราธิวาสปัตตานีนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกเยอะนะครับในช่วงสามวันถ้าดูยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับข้างหน้านี้ นี่นะครับในโซนแถวโซนนี้น่าเป็นห่วงนะครับ แถวภาคเหนือตอนบนนะครับภาคเหนือตอนบนแล้วก็ภาคใต้ตอนล่างนะครับวันนี้มาแปลกในส่วนของประเทศไทยเหนือตอนบนกับใต้ตอนล่างมีฝนนะครับเฝ้าระวังในส่วนของฝนโดยเฉพาะภาคเหนือนะครับระวังสุขภาพนะครับเนื่องจากความแปรปรวนของอากาศสูงมีทั้งในส่วนของฝนแล้วก็ที่สำคัญก็คืออากาศหนาวด้วยนะครับในช่วง เช้านี้นะครับในช่วงวันนี้ถ้าดูอุณหภูมินิดนึงนะครับนี่นะครับอุณหภูมิแถวเชียงใหม่ประมาณยี่สิบสามเชียงรายยี่สิบสองนะครับแถวอีสานนี้นะครับแถวเรือยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นะครับประมาณนี้นะครับในช่วงเช้านี้อากาศกำลังเย็นสบายนะครับท่านผู้ชม แถวแต่ที่ที่น่าเป็นห่วงก็คือแถวแม่ฮ่องสอนนะครับยี่สิบเอ็ดองศาอมก๋อยนี่สิบแปดองศาในช่วงเช้านี้นะครับแล้วก็อาจจะมีฝนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็เฝ้าระวังปายนี่ยี่สิบองศานะครับ ส่วนภาคเหนือแถวภูเรือยี่สิบ ยี่สิบองศานะครับเชียงคานเลยอากาศกำลังดียี่สิบสององศานะครับ แล้วก็ที่เหลือก็ประมาณยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่องศานะครับในโซนอีสานนะครับเป็นข้อมูลอัปเดตในช่วงเช้าวันนี้ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ